tic รุ่นที่ สิบแปด เหลือ ห้าพัน คนสุดท้าย จะเปิดรับสมัครรุ่นต่อไปเมื่อไหร่ สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า ที ไอ ซี รุ่นต่อไปจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปเช็คดูนะครับ ว่าตอนนี้เขากำลังจัดส่ง ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบแปด นะ ภาคเกษตรนะครับ ตอนนี้ไปได้กี่คนแล้ว ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมคำนวณน่าจะไปแล้วประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนครับ เพราะว่า ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบแปด เนี่ย คนที่สมัครเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คนครับ ทีนี้มันไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าคนครับ เพราะว่าลำดับที่หนึ่งนะ จะเป็น หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่เก้า นะครับ และทีนี้ผมเข้าไปเช็คดูก็คือคิวสัมภาษณ์นะ คนสุดท้ายเดือนตุลาคมวันที่ สามสิบ ตุลานะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหกหกสี่สี่แปด นะ ก็พูดง่ายๆเลยครับว่าตอนนี้เขาไปแล้วหมื่น หมื่นสี่นะ ก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน คนนะครับ ถ้าสถานการณ์ปกติ แบบนี้นะครับ ปกติแล้วก็คือกลุ่มบิน กลุ่มสัมภาษณ์ กลุ่มตรวจโรคอะไรต่างๆเนี่ยยังดำเนินตามปกตินะ แต่ว่าคิวสัมภาษณ์เดือนพฤศจิกายังไม่ออกมานะครับ ว่าจะมีกี่คิวนะ โดยตามปกติครับ หนึ่งเดือนเนี่ยจะสัมภาษณ์หรือว่าตรวจโรคเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนถึง สองพัน คนนะ เขาก็จะมีวันที่กำหนดให้นะครับ ว่าวันละประมาณ หนึ่งร้อย คนหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะ ก็เหลือประมาณ ห้าพัน คนครับ ถ้าให้ผมตามคำนวณนะ ห้าพัน คนเนี่ย มันจะต้องมีคนที่เอกสารไม่ผ่าน ตรวจโรคไม่ผ่าน ตรวจประวัติไม่ผ่าน ไม่พร้อม ไม่มาสัมภาษณ์ ไม่มาตรวจโรคเนี่ย ต้องมีแน่นอนครับ อย่างต่ำเนี่ยผมว่าประมาณ ห้าร้อย คนแน่นอน พูดง่ายก็คือคัดคนออกที่ไม่ผ่านนะ อันนี้ก็คือจะเป็นของโครงการ ที ไอ ซี นะครับ นะครับ ภาคเกษตรนะ ของกรมแรงงานนะครับ ไม่เกี่ยวกับเอกชนนะครับ ไม่เกี่ยวกับเอกชนนะ แล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดรับสมัครนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง นะครับ ทีนี้ตอนนี้ของผู้หญิงเนี่ยมันถึง ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบสาม ก็กำลังจัดส่งมาพร้อมกับ ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบแปด นี่แหละ แต่ว่าอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะหมดแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วแหละ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีข่าวดีสำหรับผู้หญิงอาจจะมีข่าวดีสิ้นปีนี้นะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนะครับ แต่ทีเนี้ย ห้าพัน คนของผู้ชาย ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบแปด เนี่ย ผมคาดการณ์ว่าน่าจะไม่เกิน หก เดือนครับ ผมคาดการณ์นะตามประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็คือการคาดคะเนการเดาของผมนะ น่าจะไม่เกิน หก เดือนเพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียกสัมภาษณ์เดือนละ สองพัน คน สมมุตินะ เดือนละ สองพัน คนก็ใช้เวลาแค่ประมาณ สองสาม เดือนครับ ก็จะสัมภาษณ์หมด ทีนี้รุ่นจะต่อไปเนี่ยจะต้องเปิดรับสมัครไว้ เพื่อที่จะเรียกมาสัมภาษณ์ตรวจโรคแล้วก็ส่งมันจะได้ต่อเนื่อง นะครับ ตามตามตามที่ผ่านมาเท่าที่ผมสมัครมาเนี่ย ก็คืออย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นที่ สิบหก เนี่ย ก็คือพอใกล้จะหมดรุ่นที่ สิบหก ปุ๊บ เขาก็จะเรียกรุ่นที่ สิบเจ็ด มาสอบ มาสมัครนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์เนี่ย ต่อเลยนะครับ รุ่นที่ สิบเจ็ดใกล้จะหมดก็รุ่น สิบแปด ต่อเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่าตามสถานการณ์เนี่ย ถ้าไม่มีสงคราม ไม่มีการเลื่อนบินนะครับ ไม่มีอะไรที่มันมาเข้ามาขัดต่างๆเนี่ย น่าจะประมาณ หก เดือนครับ ที่จะเปิดรับสมัครรุ่นต่อไป ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นที่ สิบเก้า หรือว่ารุ่นที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมเข้าไปเช็คดูในเพจ ที ไอ ซี Thailand เท่านั้นนะครับ เพจ ที ไอ ซี Thailand เท่านั้นสำหรับคนที่สนใจนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่สนใจ และย้ำนะครับ ไม่เกี่ยวกับงานเอกชน งานเอกชนตอนนี้ที่เขาส่งมาก็คือมีทั้งงานจัดเรียงสินค้า งานก่อสร้าง งานโรงงาน งานชำแหละไก่อะไรต่างๆเนี่ย จะไม่เกี่ยวกับโครงการ ที ไอ ซี ภาคเกษตร ที่ส่งมาทำงานที่อิสราเอลภาคเกษตรก็คือจะมีของ ที ไอ ซี เท่านั้นนะครับ ก็คือของกรมแรงงาน ทีนี้คุณสมบัติในการเปิดรับสมัคร นะครับ ก็อันนี้คือให้เตรียมตัวไว้ก่อนนะ เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือผมจะใช้เกณฑ์ของ ที ไอ ซี รุ่นที่ สิบแปด นะครับ คุณสมบัติก็คือเพศชายสัญชาติไทย อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปี ก็คือพ้นภาระการรับราชการทหาร ก็คือเสร็จสิ้นทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีบิดาคู่สมรสหรือว่าบุตรทำงานที่อิสราเอล นะครับ ไม่เคยทำงานที่อิสราเอล ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ ไม่มีเอ่อต้องตรวจโรคนะครับ ก็จะเป็นปานนี้ อายุ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปีนะครับสำหรับใครที่สนใจ ก็ ลองศึกษาข้อมูลดูไว้นะครับ ต่างๆนะ เข้าไปติดตามที่เพจ ที ไอ ซี Thailand นะครับ หรือว่าติดตามที่เพจ Top Israel Channel ก็ได้นะ ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาลงให้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงมาแจ้งให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่า หลายคนครับพลาดโอกาสรุ่นที่ สิบแปด เนี่ย มัน กระชั้นชิดเกินไป แล้วก็สมัครไม่ทัน ไม่ได้ไม่ได้ทราบข่าว ไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรก ผมลงคลิปไปตั้งนานแล้วค่อยมาเห็นอย่างเงี้ยมันก็ช้าเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะเพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเนี่ยพลาดโอกาส ผมคาดการไว้น่าน่าจะประมาณสัก หก เดือน น่าจะถึงนี้ครับ หก เดือนน่าจะเปิดรับสมัครรุ่นใหม่นะ ถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะ หรือว่าทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ